สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮาน่าเผยคลิปฮิวโก้ผูกผ้าขาวม้าคาดเอวไปงานปาร์ตี้โฟกัสกางเกงเป็นคนสมถะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของฮาน่าทัศนาวลัยกับฮิวโก้จุลจักรซึ่งฮาน่ามักจะมีภาพน่ารักน่ารักภาพน่าเอ็นดูของครอบครัวมาให้แฟนๆเห็นกันอยู่บ่อยครั้งเข้ามาดูทีไรมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะได้เสมอๆอย่างล่าสุดสาวฮาน่าก็ได้เผยโมเมนต์ที่สามีหนุ่มฮิวโก้แต่งตัวไปร่วมงานปาร์ตี้อย่างกันเองด้วยชุดสีน้ำตาลสวมหมวกปีกผูกผ้าขาวม้าคาดเอวแต่นอกจากนั้นพอโฟกัสที่กางเกงก็พบว่ามีรอยปะอยู่ด้วยทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าเป็นคนดังที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ